มันีชิมาชุบพักนนต้มพักแล้วเรรียบ้อยประทายพวะท่านตอนเชีย่ยต้มนะต้มพักแล้วเ้อยแล้วก็เตี้ยนตึงๆใส่สดนะนตสเนี้ยผักเยอะซอยกระเทียมบัว มีหอมน้ำหอมใบมนฑลพักแผ่วอันนี้กับพักมีหลายชนิดพักกูดปลาพักหมากวบพักคะกระเจียว ผักแฝนยังใส่ผักลืมสูก็มีนี่ไงผักลืมสู่นี่คือผักลืมสู่สสเ <laughs> ตรียมเครื่องปรุงแล้วฉีปรุงอะไรนี่เป็นแจวมีมักถั่วดินเกลป็งน,นัวปลาแดก xay bà cua Mặt Mặt cá gel, cá Mặt คนคนคนอะไอร่อยแสบร้ายแสบเดี๋ยวเตรียมจิกินนะแล้วแลแสบบอตอบแน่แสบชันี้แล้ว